ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมบอร์ดเกมเวเวอร์สายลับนะคะ ตัวบอร์ดเกมของเราเนี่ยก็คือเกมซ่อนบทบาทค่ะ มันเป็นเกมซ่อนบทบาททำแบบว่าให้ทุกคนสวมบทบาทกับการ์ดที่ได้แล้วเราก็ต้องเก็บเป็นความลับเพื่อที่จะ กำจัด เพราะว่าบางคนก็จะได้อยู่ฝั่งดี บางคนก็จะได้อยู่ฝั่งฝ่ายปกป้อง และบางคนอาจจะได้อยู่ฝ่ายไม่ดีฝ่ายแบบที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า เราก็จะต้องแบ่งทีมกัน แล้วก็ต้องแอบซ่อนเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องชุมชนของเราค่ะ ซึ่งเราไม่ได้มีแค่ตัวบอร์ดเกมนะคะ เราก็ยังมีสื่อเป็นภาพยนตร์สั้นค่ะ เกี่ยวกับตัวเกมของเราด้วยค่ะ อันนี้จะมีให้ติดตามใน IG นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็ ฉายอยู่ที่บูธด้วยค่ะ บูธจะอยู่ทางด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังตรงนู้นเลยประมาณ อยู่ติดกับทางนู้นเลยค่ะ แล้วก็ ตัวบอร์ดเกมของเรานะคะ ก็คือก็จะ จากผลที่ได้รับค่ะ ผลนี้ก็คือเด็กวัยรุ่นสนใจมากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเกมเขามีความแบบที่จริงเกมนี้เราก็ มันเป็นเกมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็นำมาประยุกต์เข้าเป็นในรูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเกมนี้ก็ฮิตในหมู่วัยรุ่นมาก แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นได้เยอะมากจริงๆค่ะ แล้วกิจกรรมในบูธของเรามีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมในบูธนะคะก็จะมีการให้โหวตนะคะว่าก่อนที่จะดูหนังสั้นนะคะว่าคิดว่าใครนะคะมีสิทธิ์เป็นนะคะ ตัวละครก็จะมีหลายคนนะคะทั้งเป็นหมอนะคะ แล้วก็เป็นแบบบุคคลธรรมดาอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีหนังสั้นให้ดูนะคะ แล้วก็การคอนเทนต์นะคะ เก็บ feedback นะคะ ว่าหลังเล่นเกมมีอะไรบ้าง แล้วก็มีบอร์ดเกมให้เล่นนะคะ ก็คือบอร์ดเกมตัวนี้เลย ซึ่งจะมีให้เล่นทุกคนสามารถไปเล่นได้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ ไม่บอกนะคะ ว่าอะไรต้องไปดูเอาเองนะคะ
<laughs>
ครับ
ค่ะ มีรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะ รางวัลเด็ดมากนะคะ ก็ต้องมาดูนะคะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่
นะคะขอบคุณ
ครับขอ
ะ
ค่ะ
บคุณ